โอเค วันนี้มาต่อเดี๋ยวต่อ มาต่อกันเลย มันกลับไปเรียนกันอีกแล้ว ต่อกันเลย เมื่อวานเล่น To You วันนี้ก็มาเล่น You Are เป็นเพลงของพี่แทนะ ไม่ อวดเลย เก็บเซตพี่แทเป็น เซตจิมินิเอาเสียงจิมินิไหมจิมินิเรียบร้อย มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อาจจะเห็น โยงสายแปลกๆนะ โยงหูฟังเข้าคอมแล้วก็ <gasps> ไอ้นี่แล้วก็เพื่อฟังเสียงจากโทรศัพท์ตอนนี้ทุกคนน่าจะได้ยินเหมือนกันก็คือ ได้ยินเสียงเพลงจาก ไอโปรแกรม stream ไม่ต้องฟังเพลงผ่านไมค์อีกแล้ว เท่านั้นแหละกูก็จะโดนลิขสิทธิ์นั่นเอง <laughs> ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา ไม่มีปัญหา เรา อยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงเพราะๆไปกับเรามากกว่านะ ไปว่ะ หวังว่าจะไม่ได้เปิด ไอ้นี่นะ เปิด เล่นรอบสองนะ หวังว่าจะ ไม่อยากพูดคำว่า first time เลย แล้ว first time มันก็จะแตกตามเคย ไม่นะ ไม่ได้เพิ่งตื่นอะเริ่มแบบไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรมันเล่น
오랫동안 내 마음엔
เสียงพี่แทนี่มัน
구름 가득 비가 내려 따스한 햇살 비추길 간절히 바랬죠. 어깨를 적신 빗방울도 마르면 나만 홀로 남겨질까 너무나도 두려웠죠. 그댄 비처럼 비갠 뒤처럼 내 마음에 떠오르죠. 이렇게 Cause you are 내게 내린 빛과 You are 너무 고운 꿈과 일곱 빛 온 세상을 더 아름답게 물들여 언제나. Yeah, you
เพลงเพราะ <laughs> โคตรเพราะ โคตรเพราะ สมแล้วที่เป็น โจทยอดจิเต <laughs> UR นี่บัมไหนเหรอ UR นี่เป็นเพลงบัมไหนอะ อ๋อ ก็คือบัมแรกอะไรเงี้ย <sighs> จบแล้ว แค่นี้แหละ
Cause you are.